พิ้งกี้สาวิกา นางเอกสาวชื่อดังสวมบทบาทใหม่ยืนทอดไก่ขายในปั๊มน้ำมัน งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ชื่นชมกันสนั่นสำหรับนางเอกชื่อดัง พิ้งกี้สาวิกา ที่เป็นผู้ต้องหาคดี Forex 3D หลังจากที่ศาลให้ประกันตัว และออกมารับงานในวงการซึ่งก็ได้มีข่าวดีอีกครั้งหลังศาลอนุญาตปลดกำไล EM เนื่องจากเพื่อความสะดวกในการรับงานแสดง ต่อมาหลังจากที่ศาลให้ประกันตัว พิ้งกี้สาวิกา ได้เผยลุคใหม่ตัดผมสั้นกว่าเดิม โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นว่า ไฮ เด็กหญิงสาวิกา ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ อาทิ เรื่องร้ายๆขอให้ผ่านไปให้หมดมีแต่ความสุข สดชื่นนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เด็กแกม ต้นน่ารักค่ะ เอ๋น่ารักจังเลยค่ะแอะ14 อีกครั้ง ล่าสุด พิ้งกี้สาวิกา สวมบทบาทใหม่ยืนทอดไก่ขายในปั๊มน้ำมัน ซึ่งเธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะกำลังทอดไก่ และชงชาพร้อมระบุข้อความว่า ทำทุกอย่างจ้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงอีซ่าไวก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแป้งพับวิงกี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดันขึ้นฟีที เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงกี้สาวิกา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระแสมาแรง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไก่ทอดเดชาตำนานไก่ทอดหาดใหญ่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไก่ทอดหาดใหญ่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแป้งวิงกี้ นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมและถามว่าขายที่ไหน และเธอนั้นเข้ามาตอบว่า ไก่ทอดเดชาสาขาปั้มบางจากสายไหมจ้า